กราบสวัสดีนะครับ ลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ และรับชมทางช่อง YouTube นะครับของณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับ วันนี้นัทก็พา เอฟ ซี นะครับมาอัปเดตนะครับสินค้าหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถ รถเกี่ยว เครื่องอัดฟาง หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ วันนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ จากอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ราคาแค่ หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวก็เริ่มต้นแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้จะมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ ที่ยังขายได้แล้วก็จะพาไปชมนะครับ รถที่ลูกค้าได้สั่งจองแล้วก็ลงไปเก็บงานนะครับ เมื่อวานก็ติดจองไปทั้งหมด สาม คันนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี จากอ่าอำเภอคิรินนะครับ จังหวัดอ่านราธิวาสนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ จองคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด แล้วก็จองอ่าคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อีกคันหนึ่งก็ จองนะครับ ยันมาสามสิบเอ็ดแรงนะครับ ไปที่ อำเภอ บ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เอฟ ซี จาก ไต้หวันนะครับ เอฟ ซี ติดตามกันมา สอง ปีแล้วนะครับ ทางช่องทาง YouTube ก็ได้สั่งจองนะครับ รถไปใช้งานที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนัดพาชมนะครับ แต่ละคันนะครับ สินค้าทุกชิ้นนะครับ นัดก็ขายเฉพาะเงินสดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถนะครับ อย่างเช่นไม่เกิน เจ็ด ปีนะครับ ก็สามารถออกผ่านธกสนะครับ จากร้านของเราได้นะครับ มาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ เมื่อวานนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น คูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่สิบ แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ สามสูบ สองเพลา โฟร์วินขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้รถจดปี หกสอง นะครับ คุณลูกค้านะครับ เดือนธันวาปี หกสอง นะครับ เดือนธันวาปี หกสอง นั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับ ใช้งานแค่ปีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ รถคันนี้นะครับ ถ้ามีป้ายมอโต้อย่างนี้ก็มาจากลานประมูลนะครับ คันนี้นะครับ ราคาสภาพนี้นะครับ ล้างน้ำขายนะครับ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ซ้ายขวาซีลล้อนะครับ รถถือว่าแห้งดีนะครับ แห้งดีนะครับ สภาพเดิมๆเลย นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่จองอยากเก็บสีนะครับ เราเก็บให้นะครับ ไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ เก็บสีคันล่างให้ สีสันห้องบังโคลนนะครับ สวยนะครับ ห้องโดยสารก็ถือว่าสวย ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับที่พัฒนามาจาก แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ก็ระบบเกียร์จะเป็น shuttle แล้วนะครับ shuttle ข้างพวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์เร็วนะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ ส่วนหางนะครับ ตัวนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานสามนะครับ เป็นรถไล่ครับนะครับ พื้นเพเดิมผมดูแล้วน่าจะเป็นรถไล่นะครับ ดูนะครับชุดท้าย สวยมากๆนะครับ แห้งมากๆนะครับ สีสันชุดท้ายเนี่ยนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ ริ้วรอยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ สีสันชุดท้ายนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ เบอร์หลักนะครับ อีกหนึ่งเบอร์นะครับที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ร้านณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เราจะจัดส่งนะครับโรตารี่ไปที่จังหวัดสระแก้วกันนะครับ ไปที่จังหวัดสระแก้วอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ มารีวิวรถที่ขายได้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวตัวนี้แต่งให้สเปคเต็มนะครับ สเปคเต็มก็คือ เกลียวดันนะครับ เกลียวดันดันนะครับ ลูกค้า ปากนะครับ ปูเลตคอปูเลตนะครับ ใบมีดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ รถสวยนะครับ อ่า frame body นะครับ เรา เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูปากเลดคอเลดเกลียวดันคอสปริงนะครับ และตู้เบานะครับ เช็คลูกปืน roller ให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ คอสปริงนี่ครับ นี่คอสปริงนะครับ ตู้ตะแกรงสวยนะครับ ด้านในนะครับ อันนี้แท็กนะครับ สวยทั้งสองข้างนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ไม่มีแผลนะครับ แท็กการันตีเลยว่าไม่มีแผลนะครับ เอาไปพร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ ปีเดียวผมถือว่าคืนทุนแล้วครับสำหรับ เจ็ดสิบ คันนี้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับ รถปี ห้าแปด เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ ชื่อรุ่นเขา นะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ รถอยู่ที่ร้านเรานี่เองนะครับ อยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอเลยนะครับ เจ็ดสิบ มีคันนึงนะครับ เรามีรถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ ด้วยนะครับ อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชม วันนี้เอาสินค้าที่เราขายได้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงมาไล่เรียงรถใครที่จองและรถใครที่เตรียมส่งวันนี้บ้างนะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางนะครับ เอช บี หนึ่งสามศูนย์ Plus นะครับ อ่า เครื่องอัดฟางตาช้างนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมอัดได้เลยนะครับ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ เครื่องอัดฟางตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องอัดฟาง เอช บี นะครับ หนึ่งสามศูนย์ Plus นะครับ ราคานี้ส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปชมสินค้าฝั่งทางนู้นกัน อ่ะ ก็ขอตัดลงมาด้านล่างก่อนนะครับ มาดูรถที่ขายได้ก่อนถึงข้ามไปฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้ก็คือรถที่ เก็บงานนะครับ เดี๋ยวน่าจะพามาไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอารถที่ขายได้เอาเนื้อเนื้อให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนว่าเหลือรถคันไหนบ้างนะครับ อันนี้จะเป็น สามสิบสี่ แรง เอ้า ตัวรถอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ตัวรถอยู่นี่นะครับ อ่า คือ ตัวนี้เป็น สามสิบสี่ แรงนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ รวมนะครับ ปรับสภาพเก็บงานทำสีก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าสอง นะครับ รถถือว่าเนื้อตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ไม่ผุนะครับ เมื่อวานนัดเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าคลัตช์ติดครับ คลัตช์ติด เปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะได้ผ่านห้าด้วยนะครับ เก็บงานสวยๆนะครับ เก็บงานก็แบบนั้นครับ อ่า ท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูว่าเก็บงานยังไงนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเก็บงานนะครับเอ่อเปิดรีไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ท้ายสวยนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ พวกคานหน้านะครับอยู่นั่นนะครับ คานหน้า นะครับ สีเครื่องต่างๆนะครับ เครื่องเดิมคันนี้การันตีว่าเครื่องนะครับ นิ่มมากๆนะครับ นิ่มแล้วก็เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับหนึ่งคู่นะครับ ยางหลังก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยางของโอตนี้เลยครับลูกค้า นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ส่วนถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ไม่อยากเก็บงาน ไม่อยากทำสีนะครับ อยากไปสภาพนี้เลยก็อยู่ที่ สองแสนกับห้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้านะครับ อ่ะ มีสองราคาให้เลือกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากสั่งจองคันนี้หรืออยากสอบถามคันนี้ก็บอกว่ารถคันที่ตัดเปลี่ยนแผ่นคลัตช์อยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับ ฝั่งทางนู้นกัน มานะครับ ข้ามมาที่ฝั่งทางนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้มีนะครับขวานขุดมันนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เป็นของปอเสรีโชคชัย แล้วก็ผานยกล่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เหลือที่สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผานขุดมันของนาซาตัวนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ รถไถนะครับ วันนี้ก็ ราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้ไม่มีเพลาปั่นท้าย พี ที โอ นะครับ ก็สภาพถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ตากแดดซีดเฉยๆครับคันนี้นะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ เครื่องนะครับ ไม่มี เยิ้มนะครับ ไม่มีซึมหยดนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ใครต้องการเอาไปลากสาลี่นะครับ ไว้ไถนาดันดินนะครับ งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกเลย นะครับสำหรับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ ตัว พี ที โอ ตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ตัว พี ที โอ ตัวธรรมดานะครับ ยางก็ถือว่าใช้ได้กันอีกยาวอยู่ครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นรถเกี่ยวนะครับคูโบต้าจอยคอมนะครับรุ่น เจ สาม นะครับ เอช ซี นะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าสวยนะครับ แท็กก็ตามอายุการใช้งานครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตัวนี้ปากเกี่ยวก็นะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เหลือเอาตัววัดข้าวขึ้นมาใส่นะครับ อ่า ก็จะมีวงเดือนแล้วก็ตัววัดข้าวมีหนวดให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ราคานะครับ ห้าหมื่น บาทอ่ะ ห้าหมื่น บาทนะครับ รถเกี่ยวตัวนี้นะครับ อ่า รุ่นจอยคอมนะครับคูโบต้าจอยคอม นะครับ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ อยู่สองคันอยู่ด้านท้ายแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่สามสิบแรงนะครับ ว่าคันไหนที่ยังขายได้บ้าง อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับคูโบต้า ดี ซี หกสิบ นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวันก่อนนี้นะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนโรลเลอร์นะครับ ปากเดิมนะครับ คอเดิมนะครับ สายพานลำเลียงเนี่ย ลูกค้าเดิมบอกว่าเปลี่ยนมาได้แค่ปีเดียวนะครับ โซ่ลำเลียงนะครับ อ่า ปากนะครับ ใบมีดนะครับ สวยๆ ตัวนี้เป็นหกสิบแบบรองกระสอบนะครับ รถจดปีห้าสามนะครับเป็นตัวหนังสือเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ตัวพัดแล้วนะครับ ตัวนิวสปริงว่างั้นนะครับตัวนี้นะครับแท็กสวยสองข้างนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างนะครับการันตีว่าแท็กไม่มีแผลนะครับแล้วก็ลูกปืน roller เราเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับคือคำว่าเช็คพร้อมเกี่ยวเนี่ย test แล้วก็คือนะครับสามารถเกี่ยวนะครับเอาไปลงนาก็คือเกี่ยวได้เลยนะครับใครที่หารถเตรียมไว้เกี่ยวข้าวดอเนี่ยหรือว่าเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ปีเดียวนะครับตัวนี้นะครับรับรองคุ้มคืนทุนเลยนะครับราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคาคันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ อ่า เผลอๆเนี่ยเกี่ยวคันนี้ปีหนึ่งนะครับปีหน้าไปไปซื้อ ดี ซี เจ็ดสิบ แล้วครับซื้อเพิ่ม นะครับ อ่านะครับตัวนี้รถเกี่ยว ดี ซี หกสิบ นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับปีห้าสามนะครับ ถัดมานะครับเป็น Kubota เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ห้าสิบแรงม้านะครับสี่สูบสองเพลาโฟวินนะครับ ตัวนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับลูกค้านะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับมีเอกสารซื้อขายจากทางร้าน นะครับพอดีมันจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับแสงอาทิตย์อยู่ด้านหน้าเลย นะครับผานสวยใบเต็มนะครับ ท้ายสวยสมบูรณ์นะครับ ใช้งานนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงนะครับ ห้องเกียร์ห้องโดยสารก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับรถเดิมๆนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับ ก็มีซีลกระบอกนะครับรั่วอยู่นะครับแล้วก็จะมีซีลล้อ ล้อหน้าข้างขวานะครับที่รั่วอยู่นะครับ ปั๊มเครื่องนะครับ เดิมนะครับปั๊มเครื่องเดิมนะครับ อ่ะคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับคุณลูกค้านะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางนี่สภาพยางก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าสภาพยาง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประธานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับแสงมันอาจจะจ้าๆนิดนึงนะครับแต่สีสันเดิมสวยนะครับสวยมากๆนะครับ อ่ะมาอีกคันหนึ่งนะครับ อ่ะให้เห็นท้ายก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับคูโบต้าสามสิบแรงม้านะครับสามสูบสองเพลาโฟวินครับคุณลูกค้านะครับผ่านห้าใบเต็มนะครับผ่านห้าใบเต็ม นะครับ ท้ายสวยสมบูรณ์นะครับท้ายสวยสมบูรณ์นะครับยางใหม่สี่เส้น นะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปรีวิวการทำงานนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงครับคุณลูกค้า อ่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ยางนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ แป๊บใหม่นะครับทำสีใหม่เก็บสีใหม่รอบคัน นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้ปีห้าสามนะครับห้าสามห้าสี่นี่แหละครับ อ่า ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมรถเช็คพร้อมใช้นะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ สามสิบ แรงม้านะครับ เหมาะสำหรับนะครับ รถอ่าลงไร่นะครับ ไถนานะครับ หรือว่าเกษตรกรที่ต้องการแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะพอดีนะครับ กับตัวรถนะครับ ไม่ต้องไปรับจ้างนะครับคันนี้นะครับ ใช้งานในตัวเองได้นะครับ ลงไร่ไถนานะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์เร็วนะครับ เกียร์แบบ สามสิบหก แรงเลยนะครับ เดินหน้านะครับแปดเกียร์นะครับ ถอยหลังแปดเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เขาเรียกว่าเกียร์ shuttle ข้างตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ติดจองนะครับ ไปอำเภอสุขิรินนะครับ ยี่สิบแปด แรงนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าจากแดนนารามากๆนะครับ แดนใต้เลยนะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ อ่า แล้วก็ สามสิบหก แรงนะครับ ไปที่สุขิรินเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้เอารถข้ามฝั่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปจอดข้างล่างแล้วครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็ ภูมิใจแนะนำนำเสนอมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ เป็นตัว Special นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สี่สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทะเบียน เจ็ดสี่สาม นะครับ ยางนะครับ ยางหน้าประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ รถนะครับ สภาพเดิมถือว่าแห้งมากๆนะครับ แห้งมากๆ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ ระบบเกียร์เฟืองนะครับ สมบูรณ์นะครับ ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ส่วนมาก สี่สิบห้า จะหอนเรื่องติดหอนเรื่องเฟืองเกียร์นะครับ ตัวนี้เงียบนะครับ บอกเลยว่าเฟืองเกียร์เงียบมากนะครับ ใช้งานก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปด ชั่วโมงครับคุณลูกค้านะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปด ชั่วโมงนะครับ เอ่อ จากริ้วรอยนะครับ ก็น่าจะมีการตัดท่อนคลัตช์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สีสันเครื่องนะครับ แห้งๆเลยนะครับ control ต่างๆนะครับ ถือว่าก็สมบูรณ์นะครับ ผานก็จะได้เป็นผานพวนนะครับ ห้าใบนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Heavy นะครับ ท้าย ท้ายก็ถือว่าสวยนะครับ รถแห้งนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ คำว่าแห้งเนี่ยสุดยอดเลยครับคันนี้นะครับ แห้งดีมากๆนะครับ อ่า ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าไปสภาพนี้นะครับ ส่วนเราปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราปรับสภาพให้ทำสีให้นะครับ ยางเดิมนะครับ เราเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ด้วยนะครับ ราคานี้นะครับ คุ้มนะครับ เป็น ดี ไอ Special คำว่า Special เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้า ดี ไอ โฉมสุดท้ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct สี่สูบนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ รถพิมพ์นิยมนะครับ ของคูโบต้านะครับ คนที่ บางท่านหาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบเรื่องเกียร์เฟืองท้ายเงียบนะครับ รุ่นนี้นะครับ ยางนะครับ ตัวนี้ถ้าไปสภาพยางแบบนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับ ส่วนถ้าเราอยากปรับสภาพเก็บสีเก็บงานนะครับ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ แต่วันนี้เรามีราคาโปรนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ดันดินหน้าและผานพวนใหม่ ยางใหม่สี่เส้น ราคาแค่ สี่แสน บาทนะครับ สี่แสน บาทนะครับ ดันหน้านะครับ ผานพวนใหม่ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ สี่แสน บาท พร้อมปรับสภาพเก็บงานทำสีเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ด้วยนะครับ คันนี้ อ่ะ ดูนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ ก็มีการตัดท่อนมาแล้วทำคลัตช์เบานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลัตช์เบานะครับ เวลาเราเหยียบเนี่ยเบามากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้งานก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง นะครับ ชุด แขนกลางนะครับ ก็เป็นแบบกล้ามปูเรียบร้อยนะครับ อ่า อ๋อ ชั่วโมงไม่ใช่ สามพันห้าร้อย ครับ ห้าร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ห้าร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมค์ขึ้นปกตินะครับ วันนั้นนัดรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าเดิมน่าจะเพิ่งเอาสายไมค์มาใส่นะครับ อ่า ก็ริ้วรอยนะครับ ตัวนี้ก็รถปีห้าห้านะครับ เล่มทะเบียนนะครับ พร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ คุณลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ ถัดมานะครับ เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มีสองคัน รถปีห้าเก้าเหมือนกันนะครับ แต่ราคาต่างกันนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่น นะครับ เรารวมปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนหกใบนะครับ ดันดินเต็มนะครับ ดันดินเต็มนะครับ ยางสวย นะครับ สภาพยางนะครับ นั่นถือว่าอยู่ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับ รถจอดนานตากแดดซีดเฉยๆครับ เดี๋ยวทำสีใหม่อาบน้ำใหม่สวยนะครับ คันนี้นะครับ เรารวมเปลี่ยนใบผานให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดสามใบนะครับสามใบนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใบผานให้ใบที่มันบิ่นมันแตกนะครับ ท้ายวิดีโอนะครับ สวยนะครับ สมบูรณ์ อ่ะ ถ้าซื้อแบบสภาพนี้นะครับ ไม่อยากเก็บงานเลยนะครับ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น นะครับ แต่ว่ารวมเก็บงานเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะ ราคานี้นะครับ สภาพนี้นะครับ ตัวนี้รอเล่ม หกสิบ วันทำการนะครับ รถใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับใช้งาน สามพัน กับ หน่อยๆนะครับ สามพัน กับหลักร้อยเนี่ยแหละ หลักร้อยชั่วโมงนะครับแปดสิบร้อยนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้หน้าใบดันเต็มนะครับ รถเดิมพื้นเพเดิมติดคีบมานะครับ ราคาถ้าไปสภาพนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ คุณลูกค้านะครับ ราคาเท่าๆกันกับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เลยนะครับ ท้ายสวย นะครับ ชุดท้ายสวย นะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบ นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ตัวนี้เป็นรถปรับสภาพบิ้วใหม่นะครับ ทั้งคันนะครับ ของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ เต็มเต็มสวยๆ หน้าใบมีดเต็มใหม่นะครับ เก็บจุดรั่วซึมลูกหมากเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมเอกสารชุดโอนครบนะครับ จดปีห้าหนึ่งนะครับ รถปีห้าหนึ่งเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ นะครับ สีสันสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ ใช้งาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ อ่ะราคา สามแสนห้าหมื่น บาทครับ ตัวนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดหารถไว้ไปไถไร่เนี่ย คันนี้แนะนำเลยครับ หรือว่าไปไถนาแห้งเนี่ย คุณได้กำไรแน่นอนครับ จากคันนี้นะครับ หางก็จะเป็นหางใบเต็มนะครับ หางหกใบ นะครับ หางหกใบเต็มนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับ แนะนำเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงและสินค้าที่จะมาเสนอขายต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ตัวนี้ก็ อยู่ที่ สองหมื่นนะครับ เทรลเลอร์มือสองนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงฝั่งทางนู้นกันนะครับ อ่ะมาก็ ข้ามมาฝั่งนี้ขอแนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหญ้านะครับตั้งแต่ขนาดหนึ่งเมตรนะครับหรืออยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับหนึ่งเมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับหนึ่งเมตรหกสิบ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเป็นตัวตัดหญ้าส่วนโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับราคา สามหมื่นเจ็ดพัน แปดสิบ เซนนะครับอ่า สี่หมื่นสี่พัน นะครับขนาดหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับอ่าเมตรหกสิบนะครับไม่มีของนะครับหมดนะครับอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพัน เมตรแปดนะครับอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ จะมีตัว สองเมตรนะครับอยู่ที่ราคา หกหมื่นสี่พัน นะครับ หกหมื่นสี่พัน นะครับสองเมตร นะครับตัวนี้นะครับต่างๆนะครับแล้วก็โรตารี่ของ NASA นะครับถ้าเมตรหกนะครับเราจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับเมตรแปดอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเดี๋ยวพาไปดูผานยกล่องของ NASA นะครับเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับผานยกล่องของ NASA เรา นะครับตัวนี้เป็นใบยี่สิบสองนิ้วนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวตัวนี้ก็เป็น NASA ครับเป็นผานขุดนะครับอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ อ่าท่านใดหาอุปกรณ์ไว้ทำไร่นะครับส่วนผานพวนนะครับ ผานพวนห้ายี่สิบสองเราอยู่ที่พวงละ สามหมื่น นะครับตัวนี้นะครับ สามหมื่น บาทนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับของปอเสรีโชคชัยนะครับของ NASA ก็ สามหมื่น เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าผานหกยี่สิบสองอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผานใหม่นะครับเป็นผานใหม่นะครับ ผานใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก โรตารี่มือสองนะครับ ก็ไม่ขอเอ่ยราคานะครับ ก็อยากแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาดูสินค้าเองนะครับ พวกโรตารี่พวกอุปกรณ์เนี่ยถ้าแวะมาหรือผ่านมาก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ ขุดมันก็มีนะครับ อันนี้เป็นขุดมันมือสองนะครับ ก็มาเลือกซื้อเอานะครับ ราคา บอกเลยว่าถูกแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์มือสองต่อพวกมือสองเนี่ยเราขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ สภาพของสินค้านะครับ ถ้าสวยมันก็แพงนะครับ แต่ว่าถ้าขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยมันก็ถูกนะครับ บางถูกบางทีเหมือนกับชั่งกิโลขายเลยก็มีนะครับ พวกอุปกรณ์มือสองนะครับ เพราะว่าเอาไปบางตัวก็อาจจะใช้ไม่ได้ครับ เราก็แนะนำกันไปเลยบางตัวก็ เพราะว่าถ้ามันเก่าๆเราก็ถอดออกจากรถแล้วก็เราเอาเข้าไปกองนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูวันนี้รถที่ เตรียมจัดส่งนะครับ ก็จะเป็นสามสิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้เราจัดส่งลูกค้าที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับสามสิบสี่แรงม้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ เมื่อวานลูกค้ามา ทดสอบระบบเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ถึง เวลาจัดส่งนะครับ ก็น่าจะถึงช่วง เย็นๆนะครับ นัดลูกค้าส่งเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีสกินะครับ ลูกค้าจองไปที่ท่าแซะชุมพรนะครับ ลูกค้านัดส่งเดือนหน้าครับ ตัวนี้ก็เลยยังไม่ได้เอาเข้าไปทำสีนะครับ ส่วนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำยืนอุบลนะครับ รอจัดส่งนะครับ รอธกสอนุมัตินะครับ ตัวนี้ อ่ะลงไปด้านล่างนะครับ ไปดูรถที่ เก็บงานปรับสภาพกันนะครับ อ่ะมาดูรถปรับสภาพเก็บงานบ้างนะครับ วันนี้นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เตรียมรอทำสีแล้วนะครับ ตัวนี้ไปที่แม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ สวยๆเลยนะครับ สีเดิมนะครับ ตากแดดซีดเฉยๆนะครับ ตัวนี้เราเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ มาทำสีให้ใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้สามสิบสี่แรงนะครับ ของลูกค้าที่สมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ เก็บงานสวยๆเลยนะครับ รอทำฝากระโปรงครับ วันนี้ก็น่าจะจบแล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้สี่ห้าศูนย์แปดนะครับ ของ เอฟ ซี ที่บึงกาฬนะครับ พ่นเก็บรายละเอียดแล้วครับ ตัวนี้พ่นเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ บางโคนอยู่นี่นะครับล้ออยู่นี่นะครับ พ่นเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ก็ วัน มะรืนก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ วันมะรืนไม่งั้นก็ วันพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ตัวนี้สามสิบหกของประทายนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี จากอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้คือเก็บระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็รอเข้าทำสีนะครับ ยางเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คตามจุดเก็บเรียบร้อยนะครับ เหลือเข้าทำสีอย่างเดียวนะครับ รอคิว ดันดันกันออกมานะครับ ตัวนี้สามสิบเอ็ดแรงนะครับ เอฟ ซี จากไต้หวันนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ติดตามกันมาสองปีแล้วนะครับ ก็สั่งจองเมื่อวานนี้นะครับนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ไปที่ อำเภอ บ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เอ้าจับได้แล้วครับ คนกินข้าวในเวลางานนะครับ อันนี้สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี จากอำนาจเจริญนะครับ นี่แหละก็ต่อคิวเอาเข้าต่อสามสิบสี่เลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ เข้าทำสีนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ เมื่อวานช่างสีหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสามสิบสี่คันนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ สองแสนสอง เก็บงานให้พร้อม ครับ ส่วนตัวนี้สามสิบหกหนองบัวลำพูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือยกฝากระโปรงขึ้นนะครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นวันนัดส่งลูกค้านะครับ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ลูกหมากนะครับ ต่างๆ เราตรวจเช็คเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องระบบไฟเช็คเรียบร้อยนะครับ เช็คพร้อมใช้แล้วนะครับ เก็บสีให้สวยๆเลยนะครับ สีล้อตัวเครื่องยนต์นะครับ เราทำสีเนี่ยเราทำใหม่ทั้งหมดนะครับ สติกเกอร์เราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่ารีนับหนึ่งกันใช้กันยาวๆนะครับ เราไม่ได้แต่เปลี่ยนแต่พวกลูกสูบเครื่องยนต์แค่นั้นครับ ถ้าเครื่องมันปกติเกียร์มันดีนะครับ เราไม่ได้ไปเปลี่ยนมันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องรถไถมือสอง ณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ